มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ โอ้ย ได้ยินเสียงอะไรแง้ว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 อยู่ครับ สงสัยแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ อะไร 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 ยังไง ทำไม ครับ อู้ย โผ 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 มา เร็ว เร็ว ใครนี่ ใครน่ะ ป้า จันเจ้าบ่นะบ่ เราจะไปตามหาขนุนกันนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนครับ ไม่เห็น เห็นขนุนบ่อาม ขนุน ขนุน ลงเร็ว มาแล้ว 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 มาเร็ว เร็ว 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 อ๋อ โอ้โห โอ้ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว พี่เดือนมา มา มา สวัสดีครับ นูน ไปแล้วผู้ สบายดีพี่เดือน โอ้ย ปีใหม่ก็บ่ได้มา สบายดีครับ ไปละ นำก่อน นูน นูนมาเร็วๆ มา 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 นี่ มานี่ ไป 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 ไปหาลุงศรี เดินไปก่อน เดินไปก่อน ไปก่อน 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 อ๋อ มานี่ มานี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ ลวนตุ๊บเลย บ่เจ็บขาหรอวะ หึ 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 ผู้ไปยอกผู้เบิดเลย ไปผู้เบิดเลย นูน นูนมาเร็ว หึ
ควายแล้ว
นูนมาเร็วเร็ว
ควายที่ไหน
มาเร็ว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  มันสิบอกกันนั่นบ่ ไป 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 มาพี่ มาพี่
ไป ไป ไปเยี่ยมลุงศรี ไปกินข้าว
กินข้าวกับลุงศรีไป ไป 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 เดิน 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 ไป ไป เร็ว ไป อ้วนตุ๊บเลย มานี่ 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 อย่าไป อย่าไป
เอ้ย เอาน้องมา เอ้ย เบอร์ยัง
เอ๊ะ
มันหนาว
มา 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 ไป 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 มานำอยู่บ่
กอดเลย
เมือป้าได้นี่ ก็ละผู้
ขาว
โอ้ย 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 โอ้ย
ดีใจแล้ว
กอดไอ้แม่
โอ้ย กอดจนมุ่นปุ้ยอะ เดี๋ยว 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 ใส่ มาพี่ มาพี่
จับให้
จับให้ครับ จับให้อ่ะ เอ้ย
กิน
เอาตัวน้อยน่ะไปใส่ละ
ผู้ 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 กับผู้
เข้าเถียงแล้วผู้
ไปแล้วบ่
นี่ ห่วง
เจ้าไปแล้ว
มันห่วงเขาจ้อย
เจ้าผู้ เลี้ยงงัวผู้
เออ
มากินแท้ ตับไก่
เอ้ย หมักเด้อ
มานี่ นี่น้อยนี่ นี่ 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 กินนี่มานี่ นี่
น้ำเงินน้ำทอง
น้ำเงินน้ำทองนี่ นี่ ให้น้องกินก่อน เออ ลองเบิ่งเนาะ
เพิ่นห่วง เพิ่นห่วง
แล้วก็มันงับ <laughs> งับตัวน้อย โอ้ เบาลงบ่ทันสั้นแบบนี้
เป็นหยัง
เล่นไปนำหลัง ยันฉันอ่านประตูก่อนเล่นจน
นับยังอันนี้ นี่ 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 โอ้ย พวกมัน
นับทองสีเขียวนะคะ
หนอน หนอน ทำน้องหนอน
น้ำเงินเนี่ย อันนี้กระปุกเฮียนนะคะ
ไอ้ผู้มาแจกตับนะ หนอน หนอน หนอน
บริจาคอาหาร
อันนี้ไปกระแทบกระแทบ
ย่ำนี่เด้อเอ้ย
อันนี้ไปกินเป็นเนาะนี่เนาะ เอา ปันกันกินอันนั้นก็ได้ บ่ปันแล้วเนาะ
กินเถอะเด้อ หวงละยันเขากิน
มาแล้วมาแล้ว ค่อยๆกินค่อยๆกิน
เมื่อวานนี้มันมาปะเพื่อนหน้าหงอยเลย เมียเพิ่นบ่ปล่อยเด้
เออ
<laughs>
ปล่อยลงขี้เดือนออกมาพอดี
เออไปเดือนนี้เด้
ไม่ได้ให้ซ่อนเอาเข้า นั่น
ควายน่ะ
ไปเล่นน้องควายบ่
ลิ้นลงควายเลยพี่โนเมื่อวานนี่นะ
น้องพี่นุ่น
ดื้อเลย
เดี๋ยวมันกิน
เอ้ยเชฟเชฟวันนี้ลุงเดียวมาโลด
ตับไก่กัน กินเป็นกิน มานี่ หนูน้อยนะมานี่ กินเป็นเด้อ อันนั้นเด้คือกินบ่เป็นบ่ เอาบ่เนาะ
ยานตัวนะครับขี้ยานอยู่ลุงเดียวบ่คุ้นหน้า
ยาน โอ้
บ่พอบ่พอขอกินอีกแน่เว้ย
อ๋อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ยนะ เอ้ยพี่
หมดแล้วลูกเบิดแล้วเบิดแล้ว
ปีกไม่ปีกนะให้อยู่นี่
เอาครับแล่นบาทนี่
หมดละเอ้ย
เห็ดใส่น้อง เป็นหมักตับไก่
แล้วให้บัดนี้ เนาะ หมดแล้ว
มึงขับแล่นตัวนี้ เอาไปเข้าใส่เอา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 
เมื่อเอาเมื่อไว้เมื่อไว้ นี่ก็บรรยากาศเด็กๆนะครับ เจอแล้วขนุนตรงนี้ ดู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 พูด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 เพื่อพูด
เข้าไปเด้อ
เอาตัวน้อยนี่ก็
โอ้ย
วานกินขนมน้ำเมื่อวานนี่
อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เจอกันแล้วนะครับ กับขนุน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ
จันเจ้าห้องแล้ว
เจ้าจะเข้าบ่
เอาเข้าไปเก็บซ่อน เจอกันที่นู่นเลยนะครับ ไปขนุนอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ มานี่มานี่ เออเออ